พี่เอาเนี้ยมันดูแบบใหม่แบบใหม่ดี เอาเป็นดิสโก้
เออเอาด้วยก็ได้
เอากดตีในหาเนี่ย
สร้างมันเถอะ เขามีเยอะกว่า
ฉันมีเพื่อนติดมาด้วย เพื่อนฉันโคตรน่ารักเลยบอกไว้ก่อน เอ้า นายนายคนที่เจอเมื่อประมาณพันล้านปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ พันล้านปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
พี่น้องเดี๋ยวหนูหาของเกลือให้เขาก่อนนะ
เฮ้ยเขาจะแลกเหรอเขาจะแลกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหอีกเยอะเลย ไหนดูแมวมูลฉันดิโอ้แมวมูลฉันอี ทำงานละ นั่งห้องฉันแล้วก็ป่าลิงกังกูลีกูลีลีวอสาลิ มันคืออะไรกันที่นี่
เฮ้ยมันไม่โหลดอ่ะ
โอ้ยมึงรีบดี นี่ใหญ่มาก
หนูเทรดกับมันแล้ว
เดี๋ยวกูให้ พูดอะ อุ้ยอุ้ยหลุมดำ ตีโดตีโดตีโดใต้แล้ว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 
หนูอยากดูจุดสูงสุด
ของของอะไร
ของโกการ์เด้น
ของสวนพี่เหรอ
ใช่
ฮะ
อันนี้เพิ่งสองทุ่มครึ่ง
นี่ ของพี่ตีโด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 
ว่า ดูเวลาตอนเนี้ย ก็ใช่ไงสองทุ่มครึ่ง
อันนี้ก็ใกล้สามทุ่มแล้ว
สองทุ่มสามสิบเก้า ทำไมเหรอพีท แบตมึงหมดบ้าง แบตเหลือห้า แล้วเน็ตหลุดลองกรีดใส่คลิปกูทีนึง
อีท เดี๋ยวว่ากระเทยหรอกอีท พีท โอเคตอนนี้เราใส่แล้วนะ เออ อุ้ยเดี๋ยว อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่ สมภาคารยักษ์
พี่น้องหนูไม่อยากลงตรงนี้เลย
ทำไม ไหนดูดิ
หนูขึ้นมาจังเนี่ย
มันไปอยู่ที่ไหนวะในหินเนี่ย
นี่นี่นี่ ขึ้นมองขึ้นมาบนเขาปะคาคารสูงสุด
เออ จริงจริงจริง จริงๆพี่ก็ขึ้นไปได้
ไม่นะหนูหล่นลง
ง่ายๆเนี่ยปีนขึ้นมานี่ปีนตรงนี้ใช่ไหม
พี่น็อตหนูอยากขึ้นต้นเนี่ย
ไหน
หนูต้องขึ้นให้ได้ไง
ต้นถั่ว
พี่น็อตช่างออบบี้หน่อยดิ
ก่อนนี่ไงนั่นไงนี่จะอยู่เสานะพี่เคยไปอยู่ได้
พี่น็อตสร้างออบบี้ไหม
ไม่
สร้างให้หน่อย
โอ้ย
ถือว่ากูขอ
อ่านั่นไงออบบี้พี่ชายละ นั่นแหละ เราไปโดดดิ โดดยากจะตาย สิบหกแล้ว
แบตเหลือเยอะจัง
โอ้เว้ย โอ้ย ขี้เกียจเอาไปขาย ให้แดกให้แดกแม่ง รีบรีบดิ เฮ้ยอีกเจ็ดนาทีละโอเคอีกเจ็ดนาทีก็จะเปิดได้ นี่รถรถเรา เฮ้ยแมวมูลแคท
อย่างเล็ก
ลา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 
รบกวน
แหม
พี่รอดพี่รอด
อะไร
พี่ว่าออกตัวได้เอาเอา
ฮะ อะไร เฮ้ยเดี๋ยวจะดู
ทำไมหนูไม่ออกตัว
อะไรนี่ นี่อยู่ไหนเนี่ย นั่นนั่นนะ สรุปไอ้ลูกไอ้หนูมันมันช่วยเพิ่มบัฟไปเนี่ย ไม่ใช่ไอ้หนูมันนั่งเออนะ น้องกูเพิ่งอายุยี่สิบแปดปี ต่อพี่ก็จะอายุสี่ห้าบริห้าสิบแล้ว ต่อพี่ก็จะยัดเข้าเครื่องแล้ว
มันต้องทำยังไงวะ ลืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเอาเสียงลงเสียงลง
โอ้เสียงอันจะเยอะเพลงโบราณมาแล้ว มาแล้วอัปเดตแล้วครับทุกคนใกล้แล้วเลยอีกเจ็ดนาทีนะทุกคน เจ็ดนาทีก็จะมาแล้วนะนี่ครับ มันจะผ่าใส่ตรงนี้ไหมทุกคน ไม่แน่จริงก็ผ่าใส่ดิ จะผ่าผ่าใส่หัวกูเลยอ่ะ แน่จริงก็ผ่าผ่าใส่หัวกูดิ แน่จริงก็ผ่าใส่หัวกูเลย เพื่อหรอเพื่อ แน่จริงก็ผ่าใส่หัวกูเลย ถ้ามึงแน่ ถ้ามึงแน่จริงมึงเข้ามากูไม่กลัว โอ้ไม่ผ่าเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่แค่มันล็อกเวลาโอ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ต่อมึงดมหะ มึงดมหีแมวเหรอ ไม่กี่นะต่อมาทำหน้าที่ได้แย่มาก มันไปลดเวลาใส่แมวใส่ผิดที่ แมวแคทก็เลยทำแบบนั้นเลย โอ้ยโดอีเหี้ยแมวอีเหี้ยต่อ
เอ้าแต่อันนี้ยังไม่ถึงสองทุ่มเลยนะ เสียดายอ่ะ